เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota สามห่วงรถบ้านสภาพดี สีสันเงาฉ่ำเลยครับ เครื่องดีเกียร์ดีพร้อมใช้งานได้เลย สามห่วงทนหายห่วงครับฉายาเขาเลยไปขับทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย คันนี้เครื่อง 4A ครับ 1,600 ซีซี เครื่องฟิตนะครับแห้งๆไม่เยิ้มน้ำไม่ดันควันไม่ไหลพวงมาลัย power เกียร์ออโต้ครับแอร์เย็นฉ่ำๆเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี 68 นะครับ ภาษีไม่ขาด โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์ครบพร้อมใช้ครับ 39,000 บาทเท่านั้นครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝนขับเดินทางไกลได้สบาย สีสันเงางาม เจ้าของดูแลอย่างดี ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คันนี้อยู่จังหวัดแพร่ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ